ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งปราสาทเก่านะครับผมซึ่งเป็นความหลอกความหลอน มาพบพ้อกันหลายอย่างเพิ่นพ้อ ดวงวิญญาณกันหลายนะครับ มีดวงวิญญาณหลายๆต่างๆนะครับซึ่ง เป็นปราสาทเก่า ครับ ความเหี้ยนความหยังบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง ถึงยามมื้อคืนบ่มีไผกล้าเลยล่ะครับ พาน้องมาเลาะเบิ่งเลยครับ มีทั้งหม้อไหกระดูก ตลอดจนหลุมฝังศพต่างๆนะครับพี่น้อง ป่าหก น่ากลัวนะครับวังเวงเงียบพี่น้อง โคตรเงียบเลย ครับ มีแต่หลุมฝังศพต่างๆ เขี่ยใหม่ขดเคี้ยวกันนะพี่น้อง น่ากลัวมากๆครับผม วัดล้างป่าช้าเก่าครับ สุดหลอนเลยขนาดยังเว้นนะครับพี่น้อง ความหลอนยังเว้น นะครับ สองข้างนี่มีแต่หลุมฝังศพนะครับพี่น้องมีแต่หลุมฝังศพทั้งนั้น สองข้าง ครับ สองข้างทางซ้ายขวาหลุมฝังศพทั้งนั้นเลย <coughs> พี่น้อง ต้นไม้ลัดลีลีลัด ต้นไม้แต่น่ากลัวครับ สองข้างทางหลุมฝังศพเลย ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เงียบและวังเวงนะครับ นี่เลย ป่าต้นไม้สูงใหญ่เลยครับ พี่น้อง เมื่อกี้ทางเขาก็เป็นหม้อกระดูกนะครับ หม้อกระดูกเก่าที่เพิ่น ขุดจากศพไปแล้วก็เอากระดูกไป ประกอบภารกิจทางพุทธศาสนานะครับ ซึ่งความหลอนน่ากลัวมากๆเลย ครับก็อย่าลืมนะพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นะครับ ความหลอน นะครับ แล้วนี่ก็เต็มไปด้วยหลุมฝังศพเลยล่ะครับ เครือไม้รัดพัดพังกันเลยครับ นี่พี่น้อง เครือไม้หักมาลักมาพังบนหลุมฝังศพต่างๆ นะครับ แต่หลุมฝังศพทั้งนั้นนะครับ ลืมนะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เอาคลิปนี้ขอจบพี่น้องไว้แค่นี้นะครับผม